หนึ่งแสนบาทครับ
เล่นใหญ่มากยี่ตี๋น้อยทำถึงมาก ฉลองครบรอบ หนึ่ง ล้าน follower เขาก็เลยจัด thank you party ใหญ่ เล่นใหญ่เกินอะคือเข้าไปของในงานเยอะมาก เราได้ยินเขาแจก แจกเป็นตัวเงินมูลค่าตั้งแต่ หมื่น ตอนนี้เขาแจกไปล่าสุดคือ หนึ่งแสน แล้วเจ้าเดี๋ยวมีแจก สามแสนอีก แกเอ้ยขนลุก ใครลงทะเบียนไว้ รอลุ้นได้เลยจ้า เดี๋ยวไปดูงานข้างในกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหน ไปจ้า
หูยงานนี้ของกินเพียบ มาทั้งซาลาปงซาลาเปาเขาจัดเต็มให้ทุกไส้บูธใหญ่แน่นๆ
มีกลิ่นของเครื่องเทศอ่ะ เพราะแบบเหมือนพริกไทยกระเทียม กินปุ๊บรู้เลยว่าเป็นหมูสับชอบค่ะ
ยังไม่พอไอตรงไอติมข้าวกงข้าวแกงของตี๋น้อยมีไก่ฉีกเอ้ยโอ้โห บอกเลยว่างานปาร์ตี้ที่สุดมาก
งาน
เนี่ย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 มีแข่งกินซะด้วย ถ้าเราลงทะเบียนทันนะ เราจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปแข่งขันกับทุกคน
เขามีแข่งกิน แล้วเราก็สนใจที่จะไปแข่งกับเขา แต่ว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนเขากินดูน่ากินมากเลยอะ
และไม่ใช่แค่ของกินนะ งานคอนเสิร์ตเขาก็มีทิ้งท้ายจัดเต็มสุดๆ บอกเลยว่างานนี้ทำถึงมาก
วันนี้เราก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องด้วยก็คือของในงานฟรีทั้งหมด พี่เฟิร์นเจ้าของแบรนด์ก็คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้เยอะมากๆสำหรับใครที่เข้ามางานนี้บอกหน่อยว่าถูกใจอาหารคอมเมนต์มาได้เลยไปชิมร้านไหนมาแล้วชอบบอกหน่อย เพราะว่าอยากรู้ว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่าไปจ้า